สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาที่ ไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชม เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและ ฮอตฮิตที่สุดนะครับชาวต่างชาตินิยมที่มาที่นี่กันนะครับเพราะว่า ทุกอย่างอลังการหมดเลยครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวพามาชม บรรยากาศ ยามเย็นนะครับที่ แดดร่มลมตกเนาะท่านผู้ชมเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยบ้างต่างชาติก็จะเยอะหน่อยนะครับมา เดิน ถ่ายภาพกันเพราะว่า ห้างนี้ ยิ่งมืดยิ่งสวยท่านผู้ชมยิ่งมืดยิ่งสวย ไฟแสงสีอลังการมากท่านผู้ชม แทบจะบอกได้ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าระดับ ประเทศไทยและระดับโลกได้เลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า มีชาวต่างชาตินานาชาติเลยนะครับมา เยี่ยมชมที่นี่นะครับ น้ำพุเริ่มแสดงแล้วท่านผู้ชมช่วงนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่นะอยู่ประมาณ5 โมงเกือบๆ6 โมงท่านผู้ชมก็เริ่ม แสดงน้ำพุกันแล้ว ก็จะมีไปจนถึง 2-3 ทุ่มเลยนะท่านผู้ชมจะเป็นรอบๆไปนะ ยิ่งมืดยิ่งไฟทั้งสียิ่งสวย อันนี้จะเป็นยังไม่มืดเท่าไหร่ ก็สวยเหมือนกันแต่ว่า ถ้าโดนไฟตอนกลางคืนก็จะสวยกว่านี้ นี่ก็ สวยไหมท่านผู้ชมสวยเนาะ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะท่านผู้ชม ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ บางทีเรา ทำงานมาก็ มารีแลกซ์มาพักผ่อนมั่ง บางท่านก็จะมาเป็นครอบครัวนะท่านผู้ชมก็ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ พามาชมบรรยากาศ สวยๆยามเย็นนะครับแล้วก็ ดูวิวดูตึกดูน้ำดูอะไรแบบนี้นะครับก็ มีความรู้สึกว่า สบายใจดีนะท่านผู้ชม เรามาเที่ยวแบบนี้ก็มีความรู้สึกว่า รีแลกซ์ดีนะท่านผู้ชมเพราะว่า ได้มาพบปะ สถานที่สวยๆพบปะผู้คนชาวต่างชาติเห็นคนมาเยอะๆเราก็มีความรู้สึกว่าสนุกสนานนะท่านผู้ชม ดูสิท่านผู้ชม เนี่ย น้ำพุสวยมากๆเนี่ยยิ่งมืดยิ่งสวยนะท่านผู้ชม ดูที่เขาจัด ไฟแสงสีตรงหน้าห้างสรรพสินค้านะครับสวยงามมากเลยท่านผู้ชมเหมือนอยู่แดนสวรรค์เลยท่านผู้ชมเนี่ยดูสิดูไฟแสงสี ดูน้ำพุประกอบไฟหลายๆสีสวยงามนะท่านผู้ชมเนาะ มีโอกาสก็มา เที่ยวได้นะท่านผู้ชมนะ ยิ่งมืดนักท่องเที่ยวก็ยิ่งมาเยอะท่านผู้ชม ด้านในห้างยิ่งเยอะเลยท่านผู้ชม เยอะมาก มีของกินให้เลือกมากมายเลย ห้างนี้ก็เป็นห้างที่แบบมีชื่อเสียงมากนะครับท่านผู้ชม ดูน้ำพุสิท่านผู้ชม อลังการมากๆ ดูยังไงก็ไม่เบื่อท่านผู้ชม ดูแล้วแบบว่ามีความสุขมากเลยนะ ที่มีโอกาสได้มาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ ดูซุ้มประตูที่เขาทำสิท่านผู้ชม สวยงามอลังตา นี่เป็นคนต่างชาตินะท่านผู้ชม เพราะว่าในห้างนี้ก็จะมีเช่าชุดไทยนะ แล้วก็ออกมาถ่ายรูปกันได้นะ สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม งดงามอลังตา ไฟแสงสีสุดยอด เดี๋ยวตาต้าพาเที่ยวก็จะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ดูไฟแสงสีและลีลาที่สวยงามนะครับท่านผู้ชม ในห้างนี้นะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะท่านผู้ชม สวยสดงดงามมาก อลังมากๆท่านผู้ชม อลัง ดูวิวตึก ดูน้ำพุ ดูไฟแสงสี ดูแล้วมันลงตัวมากนะท่านผู้ชม สวยมากๆ นึกว่าอยู่เมืองสวรรค์ท่านผู้ชมดูสิ สวยสดงดงามจริงๆ คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พาทุกๆท่านมาชมของสวยๆงามๆนะครับ ที่กรุงเทพของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ